สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้หมู่เฮาก็มาถึงที่จังหวัดชัยนาทแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาทเด้อจ้าพี่น้องจ้า เรารอลูกค้าก่อนเนาะ เฮาก็สิไปบูชาดอกไม้
งานนกของกาชาดป่ะงานนกหรือกาชาดเนี่ย
ไหว้ศาลก่อนจ้ะ
อ๋อของกาชาดนะสิ
เขาบอกว่าถ้าไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ค่ะ ต้องรอก่อนว่างั้น บูชาแล้วก็
งานนกนะ
คะ
แสดงว่างานนก
ไม่รู้เหมือนกันว่างานอะไรเขาก็ไม่ได้บอก
อันนี้เขามาเก็บใช่ไหม
มันมีสองงานเหรอคะ จะเป็นสองงานเหรอหรือยังไง
ก็พรุ่งนี้
อันนั้นเขาเก็บใช่ไหมครับ
อืม
อันนั้นงานนี่หมอยาแพทย์แผนไทย
อืม
เก็บหรือมาตั้ง
เก็บแล้วพี่เก็บ
เอาชุดไหน เอาชุดเติมน้ำมันตะเกียงเนาะ
อืม
ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ 20 น้ำมันเติมตะเกียงขวดละ 20
เขาบอกพรุ่งนี้มันจะลง เต็นท์น่ะเต็นท์โดมอ่ะ
คะ
โดม
เป็นโดมค่ะ
โดม
นะ
ขายขาว
น่าจะใช่งานนกละมั้ง
เป็นขาว
อ๋อ ถ้างานนกตรงไหน ตรงนี้หรือตรงนั้น
นี่แหละนี่
เห็นเขาบอกว่ารออยู่ตรงนี้ก่อน
แถวนี้เขาจะขายของ
เอาเธอ
ขายอะดิ
ครับ
จ้ะเขาจะขายของ เขาก็เลยให้จอดฝั่งนี้
อืม
เอาชุดดอกไม้สองชุด แล้วก็อันนี้ขวดเท่าไหร่คะ20อันนี้ดีกว่า อันเติมน้ำมันตะเกียง
ถ้าถามคันนั้นได้
อ๋อ พี่คะมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
เท่าไหร่คะ
อันนี้ 180อย่างละ20ดอกไม้
อันนี้ด้วยนะสอง ดอกไม้เราเลือกเลย
ดอกไม้หยิบได้เลยค่ะ
ครับ
น้ำมันตะเกียงนะเนี่ย
ถ้าไม่นั้นพี่เดินหน้าไปหน่อยก็ได้
คะ
ครับผม
เดินหน้าไปหน่อย
ได้ครับ
มันก็นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ไปจอดข้างล่างดีข้างล่างได้ไหมครับโน่นถนนนั้น
ได้อยู่นี่เหรอเข้าได้
ครับครับ
ประตูยังไม่ได้เปิดเลย
เราไปบูชาดอกไม้แล้วจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำมันตะเกียงนะ รอพะเยาอ๋อยอยู่จ้ะเราไปหา หม่องจอดรถอยู่ พอดี ทางมันแคบแล้วก็ พ่อค้าแม่ขายก็สิมาเริ่มมาขายของตั้งร้านขายของก็บ่อยากให้เราจอดอยู่หน้าร้าน <laughs> แต่ว่างานเพิ่นก็สิจัดเนาะมันก็ต้องได้จอดน่ะ พ่อใหญ่อ๋อยเลาเป็นคนขี้เกรงใจคนจ้า พู้นเลาไปจอดอยู่พู้นพี่น้อง อยู่ด้านในพู้นจ้ะ เอ้า มันย่างก็ เอาไปจอดรถบัดยามเขาบอกก็ย่างไปบัดไปเอารถบักไกลหนึ่ง จ้ะ อันนี้ก็น้ำมันตะเกียง2ขวดจ้ะพี่น้อง ขวดละ20 บาท เติมน้ำมันตะเกียงน้ำกัน ชีวิตเราจะได้ลุกโชติช่วงเบอร์คักแท้วะ <laughs> นี่จ้ะคนจัดงานก็นั่งอยู่พุ่นแหละ แต่ว่าเราก็รอลูกค้าก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาวัดที่ได้ตรงไหนเนาะ จักหน่อยพ่อค้าแม่ขายก็มา คนก็สิเลิกงาน คนก็สิหลายเด้บาดนี้พี่น้อง นี่เด้ ตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามา ไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดชัยนาทพี่น้องจ้าพระอาทิตย์อยู่ตรงยอดพอดีพอดีงามเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเฮาได้มา ก็ได้มากราบขอพรเพิ่น ขอพรขอบารมีเพิ่นเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยฝั่งทางนั้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเราสิไหว้ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอพรเพิ่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิพาย่างเลาะริม แม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนคือสิงามเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเพิ่นก็จัดงานเพิ่งเสร็จไปเด้อพี่น้องอันนั้นเพิ่นเก็บ ตรงนั้นเขาเก็บแล้วค่ะตรงโน้นน่ะ เราก็จะมาแทนที่ <laughs> ไม่รู้ว่างานอะไรแต่เห็นพ่อค้าว่ามันมี2งานงานกาชาดกับงานนกอิหยังบุ ใส่ละพ่อยอย มาแล้วมาแล้ว มึง ทางนี้ โอ้ยังบ่เห็นอีก เกรงใจคนอื่นแต่ไม่เกรงใจเมียคือพ่อยอยเด้อพี่น้อง บัดนั้นจังอย่าอัน จังอย่าอันนั่นก็ได้จังเติมก็ได้ มาอัน แปะทองก่อน แปะทองดัง พี่ นี่ แปะทองก่อนจ้าพี่น้องจ้า ขอพรขอบารมีเพิ่นเรียบร้อย แปะทองเดี๋ยวค่อยไปเติมน้ำมันตะเกียงเนาะ ไหวจนเหงื่อออก ชีวิตเราสิได้ลุกโชติช่วงมีพลัง เติมน้ำมันตะเกียงจ้า ขอให้ชีวิตลูกหลานลุกโชติช่วงมีพลังเด้อ ต่อไปก็เป็นคิวของพ่อใหญ่อ๋อยจ้า เติมน้ำมันตะเกียงเนาะพี่น้องเนาะ สาธุขอให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์รุ่งเรือง ชีวิตลุกโชติช่วง ขอให้มีพลัง จากบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพิ่นก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเด้จ้า ทุกคนขาตอนนี้หมู่เฮาก็ ขอพรขอบารมีเพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มาบัดนี้ พามาย่างเลาะ ยามกลางคืนคือสิงามเนาะพี่น้องเนาะเปิดไฟมีงานซะละ อุ้ยยามมันนั่นแหมพี่น้องยามมัน ลอยกระทงเนาะ เพิ่นคือมีท่าน้ำดีแท้ อันนั้นเป็นเรือนแพ ร้านอาหารบ่
อืม แค่ร้านอาหาร
ร้านอาหาร ไปบ่
ร้านแม่น้ำเจ้าพระยา
<laughs> กินต้มปลาแซ่บๆบ่พ่อใหญ่อ๋อย แม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้าพี่น้อง ทางนั้นก็เป็นเรือนแพเป็นร้านอาหารจ้ะพี่น้องส่วนพ่อใหญ่อ๋อยว่าไปกินบ่ว่าซั่นไปกินต้มปลาวะ ตอนแลงๆก่อนเนาะไปเฮาย่างไปหาเราเบิ่งแนวกินบ่หรือไดหาเรากินบ่
ล้างมือก่อนไปห้องน้ำ
ล้างมือที่ไหนอะ คือโกแท้ ยามลอยกระทงเป็นตางามอะกับยามเพิ่นจัดงานยามคืนเนาะ ร้านอาหารเรือนแพ บอกพ่อใหญ่อ๋อยไปเลี้ยงข่อยพ่อใหญ่อ๋อยว่าเงินอยู่นำเจ้าหมดซุบาทตัวนำข่อยบ่มีดอก
ต้องลองแพ้ครับ มันน่าสิล่องไปเลย
เนาะอันนี้มันนิ่งเนาะ
อืม นี่
โอ้นกบักหลายหนึ่ง
สิลาบหลายกว่า หางเดือนแพ
ฉี่นก ไปจ้ะไปล้างมือก่อน ไก่ซอสเกาหลี วิงแซ่บ พริกเกาหลีพริกกรอบ Hot Land Spicy
อืม
เอานี้ดอกวิงแซ่บเลย
เรียกอะไร
เอาวิงแซ่บ2ชิ้น เอายังเฮ้ย เอาอะไรไหม
แบบนี้แหละ
เอาแบบนี้เหรอ อันนั้นเลยเหนียวเหนียวชาวครีม
เยี่ยมโคตร
<laughs> เอา3ชิ้นพอเนาะ วิงแซ่บจากทุกคนค่ะ อันนั้นพริกเกาหลี ทำอะไรกัน ว้าวไปแหละ มาไม่ทันเลย กินอะไรกัน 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 อิ่มจนบินไม่ได้เลยทุกคนค่ะ <laughs>